ผมนายแพทย์สุรพจน์สุวรรณพานิชได้เคยเป็นผู้อำนวยการที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนในช่วงปี สองห้าสี่สอง ถึง สองห้าห้าหนึ่ง และขณะนั้น เป็นเวลาวิกฤตหลังจากต้มยำกุ้งที่มีภาวะเศรษฐกิจเสื่อมถอย ถือว่าเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ท้าทายมากๆ แต่ถ้ามาเทียบในปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังจะเข้า หกสิบเจ็ด นี่นะครับ ก็จะพบว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะยิ่งมาก รวดเร็ว รุนแรง และซับซ้อนกว่า ก็จะพบว่าในแง่ของงานบริหารโรงพยาบาล ก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี เช่นทาง เอ ไอ และทาง Telemedicine รวมทั้งการที่จะมีระบบงานที่ต้องใช้เทคโนโลยีช่วยมาเสริมมากมาย ทำให้ท่านผู้ที่จะบริหารงานโรงพยาบาลจำเป็นจะต้องเรียนรู้ทุกๆวันกับทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพื่อจะได้ตอบสนองหรือปรับให้เข้ากับบริบทและสามารถจะทำได้ราบรื่นขึ้นนะครับ พูดถึงเรื่องของ โครงการที่เราอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันก็คือ MDX ซึ่งเป็นชื่อย่อของ Mastering the Dynamic of Xcellence ซึ่งจะเป็นหลักสูตรที่ครอบคลุมในเรื่องของการบริหารจัดการ การเป็นผู้นำ การบริหารจัดการเรื่องการเงิน และการที่จะทำให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและตอบสนองความต้องการของผู้ที่มาเป็นผู้ป่วยหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะที่ว่าเราเองนอกเหนือจากที่จะต้องเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยแล้วเนี่ยเรื่องของการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายมีบริษัทประกันทั้งของภาคเอกชนและภาครัฐเช่นสำนักงานประกันสังคมและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็จะมีส่วนที่ทำให้เราต้องรับรู้ความต้องการและตอบสนองให้ถูกต้องเหมาะสมและขณะนี้ผมก็เชื่อว่าทางผู้ป่วยและสังคมเองก็มีความคาดหวังที่สูงขึ้นมากขึ้นและซับซ้อนมากขึ้นสำหรับการบริหารงานโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นถือว่าโอกาสดี ที่เรามีหลักสูตร MDX ซึ่งจะเป็นที่พร้อมที่จะให้เราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และมาเรียนรู้ด้วยกัน ก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ